ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ก่อน หนุ่มใหญ่ในวัยสามสิบต้นๆเป็นลูกชายคนเดียวของยายมี หลังจากที่ได้แต่งงานกับน้อย จึงได้พากันมาอยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะได้ดูแลยายมีผู้เป็นแม่ ส่วนพ่อของกรได้เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้ว เนื่องจากก้อนเป็นคนขยันขันแข็ง หลังจากเสร็จจากการปักดำนาแล้ว เขาก็มักจะออกไปปักเบ็ดหาปลาตามที่นาในตอนกลางคืน หากวันไหนได้ปลาตัวใหญ่มาหลายตัว ก็จะแบ่งให้ภรรยาของเขา นำไปขายให้กับคนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของคนในหมู่บ้านนั้น เพราะทุกครั้งที่ไปปักเบ็ด เขาก็มักจะได้ปลาเยอะกว่าคนอื่นทุกครั้ง ในเช้าวันนี้ก็เช่นเคย หลังจากที่ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อไปกู้เบ็ดที่ปักไว้ ก่อนก็สะพายถุงปุ๋ยกลับบ้านมาด้วยอาการดีใจเป็นพิเศษ
วันนี้ได้ปลามาเยอะไหมพี่ เห็นเดินยิ้มมาแต่ไกลเลย
เขายิ้มตอบภรรยา ก่อนจะวางถุงปุ๋ยลงแล้วเปิดออก โชว์ให้เห็นภายในถุงปุ๋ย ที่เต็มไปด้วยปลาช่อนตัวโตๆหลายสิบตัว วันนี้โชคดีจริงๆได้แต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลย
ดีเลย ใกล้จะถึงวันบุญข้าวสากแล้ว แม่จะได้เอาตัวโตๆไปไว้ใส่ห่อข้าวสากด้วย
อีกแล้วเหรอแม่ ถ้าเอาไปวัดถวายพระฉันก็จะไม่ว่าอะไรสักคำ แต่เลือกเอาแต่ของดีๆห่อไปวางไว้ไหว้ผีตามดินเสียของเปล่าๆด้วยความที่ก่อน เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา เขาจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่เห็นยายมีเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ผีที่ทุ่งนาทั้งก่อนลงปักดำและหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จทุกปี ซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นกัน ในบุญเดือนสิบหรือบุญข้าวสากของทางภาคอีสาน ที่จัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบของปีนั้น ชาวบ้านจะมีการเตรียมอาหารข้าวหวานและผลไม้ต่างๆแบ่งห่อใส่กระทงใบตอง เพื่อนำไปถวายพระที่วัด ก่อนที่จะนำกลับมาแล้วเอาไปวางไว้ตามทุ่งนา เพื่อเป็นการเซ่นไหว้ผีนา อีกทั้งผีบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
เอ็งอย่าปากดีไป ที่ทุ่งนาอุดมสมบูรณ์แบบนี้ก็เพราะเราบูชาผีนาตาแหกเป็นประจำทุกปีนั่นแหละ
โธ่แม่ ฉันดำนาหลังแทบหักก็ไม่เห็นมีผีตัวไหนมาช่วยฉันเลย
เอาเถอะจ้ะพี่ก้อน ขึ้นไปพักบนบ้านก่อน เดี๋ยวฉันจะเอาปลาไปทำกับข้าวให้พี่กินเอง
น้อยรีบพูดตัดบทขึ้นเพราะเกรงว่าก้อนจะหัวเสียไปมากกว่านี้ ดีๆ ที่เหลือก็เอาไปขายให้หมดเลยนะเหลือไว้ทำกินสักตัวสองตัวก็พอไม่ต้องไปทำแล้วข้าวส่งข้าวสากอะไรนั่นนะ พูดจบ ก่อนก็พลุนพลันเดินขึ้นเรือนไปทันที น้อยได้นำปลาในถุงปุ๋ยมาเทใส่กะละมังใบใหญ่ ก่อนที่จะแยกเอาปลาตัวใหญ่ออกมาไว้ทำกิน สามสี่ ตัว แล้วแอบเอาปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดมาแยกขังใส่ถังไว้ เพื่อที่จะให้ยายมีได้นำไปทำกับข้าวใส่ห่อข้าวสากโดยที่ไม่ได้บอกก่อน ในเย็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำก่อนวันบุญข้าวสาก ก่อนได้เตรียมเบ็ดและไฟคาดหัวเตรียมตัวที่จะออกไปหาปลา และได้บอกให้น้อยจัดเตรียมห่อข้าวเหนียวไว้ให้ เพราะคืนนี้เขาจะขอนอนอยู่ที่เถียงนาตอนเช้าค่อยกลับเข้าบ้านทีเดียว เมื่อก่อนเดินมาถึงที่ทุ่งนา ก็เป็นเวลาโพล้เพล้แล้ว เขาได้ลงมือปักเบ็ดตามคันนาไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วจึงกลับไปนั่งพักที่เถียงนาครู่ใหญ่ พอตกกลางดึก เขาก็เปิดไฟที่คาดหัว แล้วเดินกลับไปดูเบ็ดที่ปักไว้ตามคูนา แต่ปรากฏว่าไม่มีปลาหรือกบเขียดมาติดเบ็ดแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งปกติแล้วทุกครั้งที่เขาปักเบ็ดจะต้องมีปลามาติดอย่างน้อย สองสาม ตัว คืนนี้ทุกอย่างในท้องนาดูนิ่งสนิทผิดปกติ บรรยากาศเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดสักตัว ได้ยินเพียงแต่เสียงลมพัดผ่านต้นข้าวที่เขียวขจีสะท้อนกับแสงจันทร์ก่อนคืนวันเพ็ญเท่านั้น ไม่ว่าเขา จะเดินวนกลับไปดูเบ็ดของเขากี่รอบ ก็ยังไม่มีปลามาติดเบ็ดของเขาเลยสักตัว อะไรวะ วันนี้ปลามันหายไปไหนหมดเนี่ย ก่อนหัวเสียเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะเดินกลับไปนอนที่เถียงนาของเขา แต่ระหว่างทางที่เดินกลับนั้น เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คน พร้อมกับเสียงพูดคุยกันหัวเราะคิกคักแว่วลอยมาตามลม เขากวาดสายตามองไปรอบๆท่ามกลางแสงจันทร์ที่สว่างจ้านั้น เขามองเห็นผู้คนนับสิบคนทั้งชายและหญิง กำลังจับกลุ่มกันเดินไปที่ปลายนาของเขา ด้วยความสงสัยว่าผู้คนเหล่านี้มาทำอะไรในที่นาของตน ก่อนจึงรีบเดินจ้ำอ้าวตามไปทันที และแล้ว ผู้คนเหล่านั้น ก็ได้เดินมาหยุดอยู่ที่ศาลตาแหกปลายนา เฮ้ย นี่มาทำอะไรกันในที่นาของข้าดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ ก็พรุ่งนี้เจ้าของนาเขาจะมาเลี้ยงตาแหก พวกข้าก็พลอยได้อาศัยพึ่งพาตาแหกนี่แหละ ทำไงได้ล่ะ ก็พวกข้ามันไร้ญาติขาดมิตรนี่นา สิ้นเสียงอันชวนขนลุกของใครบางคน พลันกลุ่มคนเหล่านั้น ก็หันกลับมามองยังก้อนพร้อมๆกัน ภาพที่เห็นตรงหน้านั้น ทำให้ก้อนถึงกับผงะหงายหลังล้มทั้งยืน ใบหน้าของแต่ละคนเน่าเฟะ ดวงตาถลนออกมานอกเบ้า บ้างก็ผิวหนังหลุดลุ่ยดูน่าสยดสยอง แล้วเอ็งล่ะ จะมารอกินข้าวสากกับพวกข้าเหรอ กลุ่มผีไร้ญาติค่อยๆขยับเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หนึ่งในนั้น ได้เดินมาคว้าขาของก้อนเอาไว้ มากินข้าวสากด้วยกันไหม เมื่อเห็นดังนั้น สติสัมปชัญญะของเขาก็ได้วูบดับไป
พี่ก้อนพี่ก้อนตื่นได้แล้วจ้า
ก่อนสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงภรรยาของเขาเขย่าตัวเรียก ทันทีที่ลืมตาขึ้นมา เขากลับพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเถียงนา เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขาก็คิดว่าตนเองคงฝันไป แต่ทว่าเขากลับรู้สึกเจ็บที่ข้อเท้า เมื่อมองไปดูที่เท้า ก็พบรอยเขียวช้ำเป็นรูปมือเหมือนกับถูกบีบอย่างแรง
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ สายแล้วยังไม่เห็นพี่กลับเข้าบ้านเลยฉันเลยตามออกมาดู
เปล่าเปล่าพี่คงเพลียน่ะเลยหลับยาวไปหน่อย เออแล้วแม่แกเตรียมห่อข้าวสากเสร็จหรือยังล่ะ
ยังจ้ะแม่กำลังห่ออยู่ฉันเลยอาสาออกมาตามพี่นี่แหละ
เรารีบกลับไปช่วยแม่ห่อข้าวสากกันดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน ก่อนรีบเดินนำหน้าภรรยาเพื่อกลับไปที่บ้าน เมื่อมาถึง เขาก็มานั่งช่วยแม่เตรียมห่อข้าวสากอย่างตั้งอกตั้งใจ สร้างความแปลกใจแก่ผู้เป็นแม่และภรรยาเป็นอย่างมาก นับจากวันนั้นมา ในทุกๆครั้งที่แม่จะไหว้ผีตาแหกที่ไร่นาหรือไม่ว่างานบุญประเพณีอะไร ก่อนก็จะรีบจัดเตรียมข้าวของเครื่องเซ่นไหว้ไว้ให้โดยไม่เคยปลีปากบ่นอีกเลย ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง อาถรรพ์บุญข้าวสาก หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ